สุโขบุญญศาสตร์อุจโย การสะสมบุญนำความสุขมาให้ ขอเชิญทุกท่านร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคี และก่อพระเจดีย์ทรายข้าวเปลือก ณ วัดนกเขาเปล้า ตำบลเพนียด อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี กำหนดการ ตรงกับวันที่ 6 และวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2568 ตรงกับขึ้น 9 ค่ำและ 10 ค่ำเดือน 3 กลางคืน ปิดทองไหว้พระหลวงพ่อพุทธโอภาส พระใหญ่ประจำหมู่บ้านนกเขาเปล้า และรับชมสนุกสุดหรรษากับรำวงย้อนยุคเพชรนาคาจากจังหวัดสุพรรณบุรีทั้งสองคืน
มามารำร้องเพลงรำนำร่ายรำเฮฮาถึงดาวพระศุกร์สนุกหนักหนาเย้ายวนวิญญาณลมถึงข่าวพวกดาวพระศุกร์สมงามสมสุข สนุกพิลมอยู่ต่างโลกโลกความรัก ทุกคนประจักษ์ปากไมตรีระบองวันนี้สุขีลื่นลมมาเพลงปะเพลงปะเพลงปะมาสุขใจและไทยลื่นลมรักที่ชมอารมณ์สุขเอ่ย
อย่าลืมมาร่วมสนุกกับพี่น้องชาวบ้านนกเขาเปล้างานประจำปีก่อพระเจดีย์ทรายข้าวเปลือก และทอดผ้าป่าสามัคคี วันที่ 6 และวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2568 ที่จะถึงนี้ ประธานฝ่ายสงฆ์ได้แก่พระอธิการบุญเลิศสุเมโท เจ้าอาวาสวัดนกเขาเปล้า พร้อมด้วยผู้นำหมู่บ้านทั้งสามหมู่ คณะกรรมการวัด และชาวบ้านนกเขาเปล้าทุกท่านร่วมใจกันจัดงาน เพื่อบูรณะปฏิสังขรณ์ภายในวัดให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอทุกท่านที่ร่วมบุญในครั้งนี้ ขอพุทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ธรรมฤทธิ์คุ้มครองภัยให้สุขี แม้เดินทางถิ่นใดให้โชคดี ไร้ราคีชื่อเฟื่องเรื่องลือไกลไกลไกล
ครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งเธอจำได้ไหม สองเราเคยเที่ยวงานวัดบ้านใต้ ทำบุญปิดทององค์พระมาลัยก่อพระเจดีย์ทรายร่วมกัน สาบาน สาบานต่อหน้าหลวงพ่อสาบานต่อหน้าหลวงพ่อสองคนดังธูปเทียนที่ต่อสองคนดังธูปเทียนที่ต่อหวังพรจากบุญหลวงพ่อ บนบานขอความรักยั่งยืน เพลิดเพลินกันเดินด้วยกันแทะไหมฝันรถไต่ถังหยอกเย้าวิชาสวรรค์ถ่ายรูปคู่กันกินน้ำจริงข้างทางเจาะรูปพิต้นไม้แอบฟังลูกทุ่งวงดังดูหนังขายยา ครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งจำได้หรือเปล่าครั้งหนึ่งจำได้หรือเปล่า